ถูกจับจ่ายค่าปรับมีสามีมีทะเบียนสมรสกลับไปได้ ถ้ามีสามีมีทะเบียนสมรสหมดแบ็คลิสต์มีโอกาสกลับไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าสามีมีเอกสารยื่นวีซ่าให้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่สามีอ่าไม่มีเอกสารยื่นวีซ่าให้ก็ยากนะคะ เพราะว่าสถานทูตจะโฟกัสตัว เอฟ หก นะดังนั้นน้องคนไหนที่ถูกจับนะคะ น้องให้จ่ายค่าปรับก่อนอ่ามีโอกาสกลับเข้าไปได้ ถ้าสามีมีเอกสารยื่นวีซ่าให้ สามีจ่ายภาษีถูกต้อง สามีรายได้ถึงเกณฑ์นะคะ สามีมีคุณสมบัติครบตามคุณสมบัติของตัว เอฟ หก นะคะ ใครที่อยากเตรียมตัวไว้นะคะ อยากให้สามีได้รู้ว่า ฉันควรจะต้องจดทะเบียนสมรส แล้วก็รอรายงานตัวกลับ หรือถ้าเกิดว่าฉันถูกจับมันต้องจะต้องจ่ายค่าปรับนะ และวีซ่าเนี่ยมันจะต้องมีเกณฑ์แบบไหนอ่ะใครอยากใช้บริการงานปรึกษาก่อนนะคะ ทักมานะคะ มาดามมีคนเกาหลีเป็นล่ามคนเกาหลีคุยโดยตรงนะคะ ในเรื่องของคนเกาหลีจะได้เข้าใจ เพราะบางคนคิดว่าอ่าภรรยาถูกจับแล้วไม่จ่ายค่าปรับรอหมดแบ็คลิสต์ไม่เหมือนเดิมนะคะ อดีตมันทำแบบนั้นได้แต่ปัจจุบันไม่ได้นะคะสำคัญมากในเรื่องของการจ่ายค่าปรับนะคะ และก็สามีจะต้องมีคุณสมบัติได้ก่อนนะคะ มันถึงจะยื่นวีซ่าให้กับภรรยาได้ค่ะ